ก็เป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับผม พ่อมันเป็นไก่ป่าร้อยแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่คือลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มครับเพิ่งโตครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้คือตัวผู้10 นิ้วครับเป็นตัวผู้10 นิ้วครับ นี่ครับ ลักษณะพิเศษก็คือ10 นิ้ว นิ้วหลังแฝดครับ อันนี้ครับตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวแม่นำแฝดครับ แม่มันก็ตัวนี้แหละครับแม่มันตัวนี้ครับ แม่มันตัวนี้ครับ อันนี้ก็สายหมานคือกันครับ ตัวนี้สายหมานครับ แม่มันก็ ตัวนี้ก็10 นิ้วครับนิ้วแฝดนิ้วหลัง นิ้วแฝดครับนิ้วหลังแฝดครับ เดี๋ยวเมื่อหลังสิตั้งให้เบิ่งจะๆครับ ก็แม่มันก็ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ลักษณะสิเป็น10 นิ้วครับตัวผู้ครับ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับค่อนข้างลักษณะจะตกใจง่ายครับกว่าสิถ่ายได้นี่ต้องลักถ่ายครับต้องแอบ ถ่ายครับต้องซ่อนกล้องถ่ายครับ นี่ครับ อะไรกันลักษณะครับ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งหมดครับเลือดป่าสูงครับทรงป่าแต่ครับ ก็ขอบคุณไป ยังท่านผู้ชมผู้ติดตาม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจผมให้ดีครับ ทางช่อง YouTube ประเด็นจินพละนะครับ นี่ครับตัวแม่ครับตัวผู้ไก่แม่ครับ รุ่นนี้ไก่แม่หลายครับนี่ครับ ตัวรุ่นนี้ไก่แม่หลาย ตัวนี้จะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนั้นออกจากฝูงไปแล้วจักไปอยู่หม้องใดครับ ก็ลักษณะของผมถ่าย แล้วก็ลง YouTube เลยครับ ก็ถ่ายแบบสดๆเลี้ยงแบบปล่อยครับผมเลี้ยงแบบปล่อยบ่ได้ขังบ่ได้หยังครับเป็นลักษณะของไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ลักษณะของไก่ป่าน้ำหนึ่งพ่อเป็นไก่ป่าร้อยแม่เป็นไก่ต่อครับ ก็ให้เบิ่งครับนี่ครับลักษณะครับ ลักษณะท่าทางครับ ครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้าติดตามมา ชมครับ